สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้มาเจอกันในวันพฤหัสบดีที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก็ขึ้นปีใหม่ครับวันนี้หนึ่งตัวไปที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับลิเวอร์พูลเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับลิเวอร์พูลอันดับสี่ครับสามสิบสองคะแนนครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่สิบหกครับมีอยู่ยี่สิบแต้มด้วยกันนะครับฟอร์มในบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยเก้าเกมชนะได้หกเสมอหนึ่งแพ้สองนะฮะส่วนเกมเยือนของลีดส์นะครับเก้าเกมชนะแค่หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ถึงหกเลยนะครับ ช่วงหลังเนี่ยลิเวอร์พูลถือว่ากลับมาเก็บชัยได้ต่อเนื่องสี่เกมติดต่อกันนะครับผมนัดล่าสุดเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกครับเปิดบ้านชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนทางลีดส์ยูไนเต็ดครับห้าแมตช์หลังพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอซันเดอร์แลนด์ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเรื่องของตัวผู้เล่นครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีเจ็บนะฮะอย่างพวกเอนโดอีซักนะฮะโจโกเมสนะครับโมซาร่าไปทีมชาตินะครับก็ต้องดูครับว่าวันนี้เฟเดริโกเคซ่าจะได้ตัวจริงหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะกลับมาใช้โกดี้กักโปฮะส่วนตัวกองหน้าเนี่ยก็จะเป็นฮูโกอิกิริเก้แน่ๆนะครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ดมีเจ็บไป สามสี่ รายนะครับหน้าคู่ใช้เป็นโนอาโอคาฟอร์กับโดมินิกคันเวิร์ตเลวิน โจทย์ในวันนี้ครับก็เป็นทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลที่เล่นในถิ่นเนี่ยเหนือกว่านะฮะอยู่ที่หนึ่งชั้นนะครับถ้าหนึ่งชั้นก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้นะครับนะก็ ต้องลุ้นเมตรสองนะครับแต่ว่าหนึ่งชั้นถือว่าค่อนข้าง safe ครับเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่หนึ่ง มกราคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเป็นคู่ของเปสตันนอร์ทเอ็นนะครับพบกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับโดยเปสตันนอร์ทเอ็นเนี่ยตอนนี้เล่นมายี่สิบสี่นัดมีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มครับขณะที่เชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยอยู่อันดับบ๊วยนะครับเล่นมา ยี่สิบสามนัดเนี่ยแต่ติดลบไปเจ็ดแต้มนะครับเพราะโดนหักแต้มไปนะครับ โดยเกมวันนี้เนี่ยทางด้านของ เปสตันเองเนี่ยห้านัดหลังสุดนะครับเป็นการ ชนะหนึ่ง เสมอสาม และก็แพ้หนึ่งครับโดยเกมล่าสุดของเปสตันเนี่ยเป็นเกมที่บุกไปแพ้เร็กแฮม หนึ่งประตูต่อสองขณะที่เชฟฟิลด์เวนเดย์เองห้านัดหลังสุดเนี่ย ไม่ชนะใครนะครับเป็นการเสมอสามและก็แพ้สอง ในเกมล่าสุดของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเป็นเกมที่เล่นในถิ่นนะครับ เสมอกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมยังดูว่าเปสตันเองเกมนี้ เล่นในถิ่นมีลุ้น ในการที่จะ อยู่ในพื้นที่เพย์ออฟครับขณะที่ทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยโอกาสตกชั้นสูงครับ มีปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินผมจะดูว่าเกมเนี้ยเจ้าถิ่น ยังน่าจะคว้าชัยไปได้เม็ดหนึ่งมีครับลุ้นเม็ดที่สองเท่านั้นเองคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่เปสตันนอร์ทเอ็นครับ
สวัสดีแฟนๆมองเซียนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นที่ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ เกมคู่ระหว่างอิปสวิชทาวน์พบกับออกฟอร์ด ลงสนามเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตรงนะครับ โดยทางอิปสวิชทาวน์อยู่ในโซนครึ่งบนของตารางนะครับ สี่สิบเอ็ด คะแนนจาก ยี่สิบสี่ นัด ยิง สี่สิบ เสีย ยี่สิบสาม ครับ ส่วนออกฟอร์ดท้ายตารางนะครับ ยี่สิบสี่ นัดมี ยี่สิบสอง คะแนน ยิงไป ยี่สิบสี่ ประตู แล้วก็เสีย สามสิบสาม ประตูนะครับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับ อิปสวิช ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ล่าสุดก็บุกชนะทีมจ่าฝูงอย่างโคเวนทรีมาได้นะครับ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนออกฟอร์ดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม นะครับ ฟอร์มช่วงหลังไม่ดี แต่ว่าคู่นี้เนี่ยเจอกันในเกมแรกที่บ้านออกฟอร์ด ออกฟอร์ดชนะได้นะครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งความน่าเป็นของเกมในคู่นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเจอกันชั่วโมงนี้เจ้าถิ่นอย่างอิปสวิชดีกว่าเยอะนะครับ ทั้งฟอร์มการเล่นแล้วก็คุณภาพทีมนะครับ ที่สำคัญคือเล่นในบ้านด้วยนะครับ เจอกับออกฟอร์ดที่ฟอร์มกำลังแย่ เพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่าพลาดนะครับ โอกาสชนะขาดยังมองว่าสูงครับ คู่นี้ก็เลือกไปที่เจ้าถิ่นอิปสวิชทาวน์ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ ฟุตบอลที่หยิบมาฝากกันวันนี้เป็นรายการใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นทีมเยือนแมนซิตี้ที่บุกไปดูดีกว่าครับ จะต้องชนะขาดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถึงจะสมศักดิ์ศรีห้ามยิงเฉือนนะครับ ถ้ายิงเฉือนเจ็บทันที อาจจะเจ็บมากเจ็บน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เจ็บแน่ครับ วันนี้เจ้าถิ่นซันเดอร์แลนด์เนี่ยมาด้วยอันดับเจ็ดนะครับ ส่วนแมนซิตี้ที่สองครับ เรื่องของดีกรีศักดิ์ศรีเนี่ยซันเดอร์แลนด์เป็นรองอยู่แล้ว เพียงแต่ซีซั่นนี้เขาเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วฟอร์มดีเหลือเชื่อ ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีเกินคาดมากๆนะครับ ขณะที่ทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้รั้งอันดับสองรองจ่าฝูงก็มีหน้าที่ไล่ตามอาร์เซนอลต่อไป เพราะว่าในช่วงสองวันก่อนหน้านั้นเนี่ยอาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้แล้ว วันนี้แมนซิตี้ก็ต้องไม่พลาดเหมือนกัน โดยศักยภาพนักเตะผมก็ค่อนข้างจะมีความมั่นใจประมาณหนึ่งว่าแมนซิตี้ชนะได้ หรืออย่างแย่คือมีแต้มนะครับ แต่ครั้นจะชนะขาดเลยเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นเช่นเดียวกัน เพราะว่าซันเดอร์แลนด์อย่างที่บอกไป เขาเล่นด้วยทีมเวิร์กนักเตะหลายๆคนเนี่ยก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นส่วนตัวที่โอเคอย่างเหลือเชื่อนะครับ ในท้ายที่สุดผมว่าน่าจะเป็นเกมที่เบียดบี้กันสนุก แล้วแมนซิตี้ก็น่าจะมีการผ่อนเครื่องด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดขึ้นนำคงจะไม่ผลีผลามเพื่อเอาประตูที่สองอะไรแบบนั้น ฉะนั้นผมขอมองว่าเกมนี้เบียดแล้วกันครับ ขอเอาใจช่วยไปที่เจ้าถิ่นครับ แมวดำซันเดอร์แลนด์ว่าจะทำได้ดีในวันนี้นะครับ มองไปที่ซันเดอร์แลนด์ครับและนี่คือทั้งหมดของพวกเรานะครับ มีความสุขสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ตลอดปีเลยครับ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกันเหมือนเช่นเคย สวัสดีครับ